สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MOOMEOWWOOF เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ พี วี พี Reduction ดียังไงเนาะเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ Pay to Win Top Up เติมเร็วเติมไวผ่านระบบอัตโนมัติ ปลอดภัยไม่มี refund ใครสนใจเติมเกม Ragnarok Origin กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอเกริ่นเลยว่าค่า พี วี พี Reduction นั้นมันค่อนข้างสำคัญกับตัวละครในโหมด พี วี พี ค่อนข้างมากนะครับ มันช่วยสามารถอ่าลด damage ให้เราได้ค่อนข้างสูง อ่า ในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของ พี วี พี Damage Reduction ก่อนเนาะ ในส่วนของ พี วี พี Damage Bonus อันนี้จะอาจจะยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปอื่นๆได้ ก็วันนี้ อ่า ในคำอธิบายนะครับ เขาก็จะเขียนไว้ว่าเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ได้รับจากผู้เล่นเนาะ มันจะลดลงตาม Damage Reduction ของเราที่มีเทียบกับ พี วี พี Damage Bonus ของอีกฝ่าย อ่า ผลความต่างก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่า ถ้าเราต่างกันถึง สองพัน นะครับ เราก็จะหักลบ damage ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ค่อนข้างสูงเลยนะ อันนี้ถ้าใครสามารถดันในส่วนของ พี วี พี Reduction ได้มันก็จะดีมากๆ อ่า แล้วเราจะหา พี วี พี Dam เอ่อ พี วี พี Damage Reduction ได้จากไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอันเลยแล้วกัน ก็เอาที่ทุกคนสามารถทำได้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาในอย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็เป็นออฟแมวครับ อ่า อยู่แล้วครับ อันนี้ออฟแมวใครๆก็คงรู้เนาะว่ามันมีทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ที่สามารถหาออฟ พี วี พี Damage Reduction ได้ก็มีออฟเบคอนในส่วนของหมวก อ่า แฟชั่นหมวกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแฟชั่นส่วนหลังครับ ที่จะสามารถหาตัวเบคอนได้นะครับ ซึ่งจะบวก พี วี พี Damage Reduction ก็ตามเลเวลนะ ใครสามารถหาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เออ อาจจะทำเป็นสอง preset ก็ได้ครับทุกคนก็ preset หนึ่งเป็นสำหรับอ่าสาย พี วี อี อันหนึ่งสาย พี วี พี เนาะก็อันนี้ไปหากันได้ โอเค และในส่วนต่อไปก็คือการ์ดอ่าแต่อันนี้ผม เอ่อ ก็ชั่งใจเหมือนกันว่าจะมาพูดเรื่องนี้ อันนี้แล้วแต่ใครกิลไหนเนาะที่สามารถตีได้ก็ มันจะมีกิล Expedition ที่หาได้ที่เดียวเลยนะครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้ อ่า แล้วก็ต้องเราก็ต้องไปประมูลแข่งกันไป bid แข่งกันว่า เออ ใครจะได้การ์ดใบนี้มา ซึ่งมันก็บวกค่อนข้างดีครับ พี วี พี Damage แล้วก็ พี วี พี Damage Reduction บวกทั้งสองค่าเลยนะ อย่างละ ร้อย ซึ่งถ้าอัพไปเรื่อยๆ มันก็เพิ่ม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 ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แต่ตัวผมยังไม่ได้อัพเพราะว่าใบนี้เป็นใบแรกผมก็เลยเก็บไว้ยัดหนังสือ อ่า ในส่วนการ์ดก็จะมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของขนนกนะครับ ขนนกอยู่แล้ว ทุกคนอันนี้รู้อยู่แล้วนะว่า มันได้จากตัวขนนกขาวที่ค่อนข้างสูง อ่า แล้วเราจะได้จากไหนอีก ก็มีพวก อ่า ในส่วนของ ป้องกัน อ่า ป้องกันต้องบอกว่าป้องกันในส่วนของตัว Holy Tear อันนี้ก็จะได้ พี วี พี Damage Reduction ที่ค่อนข้างสูง อ่า แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ครับ เราจะได้ในส่วนของตัว อ่า Natural Tear แล้วก็ Offset อ่า ซึ่ง Offset นี่ครับ เราต้องใส่ให้ครบนะครับ สี่ทอง หนึ่งม่วงเท่านั้น มันถึงจะออก off อันที่ สาม ออกมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสามารถทำขนนกได้ขั้นไหนเนาะ อย่างผมทำได้ขั้น สิบ อ่า ถ้ามัน สิบเอ็ด ปุ๊บ มันจะคิดค่า อ่า เซตของอันที่ต่ำที่สุดเนาะ ก็คือของผมขั้น สิบ ก็จะได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะไปบวกในส่วนในตัวที่เรามีครับ อ่า ประมาณนี้ครับในส่วนของนกต่อมา ผมจะพูดถึง รูน อันนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่า อ่า ทุกคนเห็นไหมว่าผมได้ พี วี พี Damage Reduction มาถึง หนึ่งพันสองร้อย เลยนะ อ่า ตรงเนี้ยมันค่อนข้างสูง แต่ว่าทุกคนก็แบบ เอ้ย พี่มันค่อนข้างแพงใช่ไหมในการทำ อ่า ตัวสีม่วง ซึ่งอันนี้ผมก็ ก็ ก็แพงจริงครับ อันนี้ผมพูด พูดตรงๆเลยก็มันก็แพงจริง แต่ทุกคนสามารถมาใส่ในส่วนของ อ่า รูนสีฟ้าแทนได้นะครับ ซึ่งรูนสีฟ้าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราหาจากไหนได้บ้างเนาะ แต่หลักๆแล้วที่เราจะใส่ก็จะมีอะไรบ้าง ก็มี หนึ่ง นะครับ มี Silver Soul อันนี้ซึ่งจะบวก พี วี พี Damage Reduction เมื่อเราทำเวลสูงๆ มันก็จะได้ถึง สองร้อยหกสิบ เลยนะครับ แล้วก็มี อ่า Painful เนาะ Drawing อ่า มี สอง อันที่ สาม เราก็จะใส่เป็น Flowing Shield ครับ อ่า อันที่ สี่ เราจะใส่เป็น Unexpected อ่า อันนี้ซึ่งเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ในโหมด พี วี พี เรา เอ้ย อาจจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ พี วี พี Damage Reduction ซึ่งใครอยากได้ตัว พี วี พี Damage Reduction ในส่วนอันที่ สี่ อาจจะไปใส่ในส่วนของ อ่า Silent Scape ก็ได้เนาะ อันนี้ซึ่งมันแล้วแต่คนว่าใครกด กดมาได้ยังไงเนาะ ซึ่งวิธีการหาในส่วนของรูนสีฟ้า อ่า ในประมูลมีขายนะครับ แต่ทุกคนอาจจะต้องมาแย่งกันหน่อย เพราะว่าเห็นไหม มันจะหมดตลาดแทบจะตลอดเวลา ซึ่งเวลาที่ผมแนะนำให้กดก็คือตอนเที่ยง มันจะมีเยอะมากๆ เราก็มากดวันละ เอ่อ สิบ อัน ยี่สิบ อันเนาะ มันก็อันละ สองหมื่น ทุกคนค่อยๆแบบฟาร์มการ์ดแล้วก็ขายการ์ด ฟาร์มการ์ดขายการ์ด แล้วก็มาดึงดึงเรื่อยๆทำเรื่อยๆก็ได้ครับ อ่า อย่างแรกที่แนะนำผมก็แนะนำเป็น Silver Soul นะ ใครจะทำก็สาย พี วี พี Reduct ก่อนก็เป็นตัว Silver Soul เนาะ แล้วก็มีตัว เอ่อ Painful ลองมา อ่า ที่เหลืออยากจะดันตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า Silent Scape ก่อนหรือเป็น Flowing Shield ก็ได้ ถ้าอยากถึกหน่อยก็ Flowing Shield ครับ ถ้าอยากแบบ อ่า ถึกขึ้นมา แต่ว่าไม่เท่า มันจะไม่ได้ชิลนะครับ ในส่วนของ Silent Scape มันจะได้ตัวป้องกัน damage ลด damage นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ยิ่งเวลสูงๆมันก็ยิ่งดีครับ อ่า ในรูน หรือใครที่สามารถหารูนม่วงได้ อ่า รูนม่วงจะหาจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีกิจกรรมณเวลานี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมมีอีกสองรอบนะครับ ในตู้ที่สอง ทุกคนสามารถมารีหา อ่า มากดหาได้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การออกครับ มันไม่ได้สูง มันไม่ได้สูง ไม่ได้ต่ำมากนะครับ มันคืออันนี้ ซึ่ง เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ผิด น่าจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ในคลิปคือ อ่า ที่ผมถ่ายตอนนี้คือมันหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เลยแบบว่า อ่า มันเลยเขียนเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ <laughs> โอเคครับ และในส่วนต่อไปครับเป็นอันดับสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็คือรูปปั้น อ่า รูปปั้นอันนี้อยู่แล้วครับ เราก็จะได้ในส่วนของรูปปั้นสีส้มเท่านั้น ซึ่งจะหาได้จากไหน ในส่วนของ Valkyrie of Weapon อันนี้จริงๆเรา เราควรทำอยู่แล้วเนาะ เราก็จะหาอัพอันกลางก็ได้ถ้าใครอยากได้สูงๆ อ่า ประมาณนี้ครับ อัพอันที่สองไปก่อน อ่า แล้วค่อยมาอัพหนึ่งตามอะไรอย่างนี้เพื่อหา พี วี พี Damage Bonus ซึ่งหลักๆแล้วผมอยากให้ทุกคนแบบทำตัว Reduct ก่อน เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เรายืนใน fight ได้ค่อนข้างนาน อ่า แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ อันที่สองเช่นกันครับ Valkyrie of War เนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีตามมา ก็คือส่วนใหญ่มันจะอยู่ชิ้นที่สองของแต่ละอันเนาะ เห็นไหม ตามที่ผม อ่า กดให้ดูได้เลยเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่อันที่สองหมดเลยนะ อันนี้ก็ไปอัพกันได้ ใครถนัดอัพอันไหนก็อัพได้นะ แต่อันนี้เป็นของสัตว์เลี้ยง ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม ไม่ต้องไปอัพนะ <laughs> แต่รูปปั้นแดงถ้าใครทำได้ก็ทำนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าก็ อือหือ ไม่เท่าไหร่ ก็สองร้อยอยู่นะครับ โอเค อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับว่า อ่า ค่าความต่างของ พี วี พี Damage Reduction มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่า แล้วเราก็มาอยู่ในห้อง พี วี พี นะครับ ตอนนี้ก็เราจะ Test ในสองค่าละกัน อ่า ผมจะ Test ตอนนี้ตัว ผมจะ Test กับตัว Pink Snake นะครับ ก็คือตัวพี่กัฟนั่นเอง อ่า หลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วเนาะ ช่อง ก็จะมีช่องพี่เบคอนแบทที่เอามาเล่นให้ทุกคนดูบ่อยๆ ก็ตัว Pink Snake จะมีค่า พี วี พี Damage Bonus ครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ของผมจะมีค่า พี วี พี Damage Reduction อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งความต่างก็จะต่างกันถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบหก นะครับ อืม ซึ่ง สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ก็จะต่างทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่หักลบลดลง มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมจะลดเท่าที่ลดได้ ก็คือหลักๆแล้วผมจะลดเอาออฟ อ่า ในส่วนของเบคอนออกนะ แล้วก็ในส่วนของรูนออกทั้งหมด เพราะว่าถ้าผมไปลดขนนกมันก็จะลบในส่วนของค่า พี เดฟ ค่า ค่านู่นค่านี่หลายๆค่ารวมกันเนาะ มันก็จะแบบ อ่า วัด วัดเกณฑ์วัดมันค่อนข้างยาก โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยแล้วกันครับ โอ้ อันนี้ติดเกาะด้วยนะครับ อ่า เห็นไหม จะเห็นได้ว่าพี่เขาทำ damage กับตัวผมไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ อืม ดูดิ อันนี้ที่ค่าความต่าง สองพัน นะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ก็คือตีไปเลยว่า สองพัน อ่า แล้วถ้าผมจะ เดี๋ยวผมจะทดลองลดดูนะครับ โอเค ต่อไปผมจะลดให้เหลือ สองพัน ก็คือลดออกไปประมาณ แปดร้อย อ่า และตอนนี้ผมก็ลดในส่วนของรูนลงไปเนาะ แปดร้อย พี วี พี Damage Reduction ลดลงไป แปดร้อย นะครับ ซึ่งความต่างตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าสิบหก ครับ ซึ่ง อ่า หลายคนก็ถามมาเนาะพี่ ถ้ามันเกิน สองพัน ตรงนี้ไปแล้วอะครับ มันจะเห็นผลไหม อันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองพร้อมกันเนาะ ซึ่งผมก็ไม่เคยทดลองเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่า แปดร้อย ตรงนั้น มันเห็นผลแค่ไหน โอเค เริ่มเลยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่า มีผล อ่า มีผลเกินนะครับ มีผลเกินในส่วนของตัว สองพัน ซึ่งจะเห็นว่าว่าตอนแรกพี่กัฟตีผมไป อ่า ฮิตละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะ ใครที่ อ่า ยังไม่เห็นก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะ เออ จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน โอเค แสดงว่าพอมันเกิน สองพัน ไปแล้วครับ พี วี พี Damage Reduction ที่มันเกินออกมา ยังแสดงผลอยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไป อ่า ผมจะลด ลดออกไปอีก ต่อไปครับ ผมก็จะลดลงออกไปทั้งหมด อ่า หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะต่างกันถึง หนึ่งพันหกร้อย อ่า ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่า ก็ดู แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหม อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ อ่า ค่า พี วี พี Damage Reduction นะ อ่า แล้วก็สรุปเลยแล้วกันครับ วันนี้ก็ในส่วนของ พี วี พี Damage Reduction เนาะ ใครที่ยังสงสัยอยู่ว่าถ้ามันเกิน สองพัน แล้วมันยังแสดงผลไหม มันก็ยังแสดงผลนะ แสดงว่าจุดๆๆนี้ก็คือมันสามารถต่อยอดไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆได้นะ แค่เขาไม่ได้เขียนอธิบายไว้ อ่า ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็ฝากร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up เหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้กัน เดี๋ยวแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ